มาดามเรด อุ้ยผู้ป่วยสองตัวน้อยหนึ่ง นักโทษ ไล่แต่นักโทษแม่มเลยดีไหม โทษเคป หาตัวปั่นก่อนเลย ตัวช่วยมันเยอะเกิน มา ใกล้ๆนี้น่าจะไม่มีแต่ในบ้านน่าจะมีนะ มีรอยเลือด ปล่อยไปก่อน แต่โฉมฝั่งนู้นหมดเลยเหรอ อุ้ย อุ้ยบังคับผิด บังคับผิดง่าลืมง่า โดนไปหนึ่งที ถูกไฟช็อต กระทืบ เงา ขอตีหน่อย มา หนึ่งท่าน อุ้ย ชน สุดนานเลย ไม่ได้เอาพวกกันมา ตามมาด้วยตัวเอง มา ล้ม นั่งไปเลย สวัสดีครับ โอ้ ไม่น่าวาร์ป น่าใช้เงาตี เรียบร้อย นั่งตรงนี้นะครับ ปั่นไม่หยุดเลยนะ อ้าว ล้มไปเลย โดนช็อตเล็กน้อย ไม่ข้ามครับ ตีหลอก อุ้ยดิ้นแรง ดิ้นแรงนะคุณ สาวน้อยเฟสหมื่นนักโทษหิวเต็ม คิดแล้วว่าต้องอยู่แถวนี้ สาวน้อยตาย ไปหากองหน้าดีกว่า ไม่รอด โอเค เหลือ2ท่านแล้วนะครับ ล้มไป1ที แล้วก็โดนไฟช็อต ลืมไปแล้วครับว่าโดนไฟช็อตอยู่ กระทืบ มา นั่ง โอ้แต่ท่ออยู่นู่นเลย ถ้าผู้ป่วยไปก็ ผู้ป่วยอยู่นี่ ดีครับ ผู้ป่วย บิงไปแล้ว น่าแล้วว่าต้องปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอกระทืบแป๊บหนึ่ง ล้มไปเลย เปิดเงาดักเรียบร้อย ผู้ป่วยก็น่าจะไปที่หลุมแล้วหรือเปล่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ดิ้นแรงจังอะ สวัสดีครับ โอเค รักเพื่อน กันจังเลย ไปไหนแล้วเอ่ย เปลี่ยนเป็น teleport รอเลยแล้วกัน โอ้ นักโทษ ยอมแพ้ไปแล้ว เป็นชัยชนะที่ดีเหลือเกินตอนนี้